ล่าสุดอนุมัติแล้วนะคะ ช่วยเหลือผู้สูงอายุมีเงินไว้ใช้ยามเกษียณนะคะ อายุ 60 รับเงินคืนได้เลยสำหรับโครงการนี้นะคะทุกคน ใครที่สนใจนะ เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้พร้อมๆกันเลย ใครที่มาดูเป็นครั้งแรกเกดฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ล่าสุดมีการอนุมัติแล้ว ใครเคยได้ยินบ้างสำหรับโครงการนี้นะคะ ที่เรียกกันง่ายๆว่าหวยเกษียณนะคะทุกคน ล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยนะคะว่าครม.มีมติเห็นชอบหวยเกษียณค่ะ ก็คือซื้อสลากผ่านแอปพลิเคชันกอช.นะคะ สามารถซื้อได้ใบละ 50 บาท ซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะครม.มีมติเห็นชอบการส่งเสริมการออมทรัพย์ของกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.เพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณนะคะ หรือหวยเกษียณนั่นเองค่ะ โดยมอบหมายให้กอช.แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ พรบกอช.ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการดำเนินโครงการหวยเกษียณต่อไป ซึ่งสำหรับหลักเกณฑ์ในการซื้อหวยเกษียณนี้นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ โดยผู้ออมเนี่ยสามารถซื้อสลากขูดดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันกอช.ใบละ 50 บาทค่ะ ซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ หรือว่าเก็บออมได้เนี่ยสูงสุดใน 3,000 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะทุกคน สามารถซื้อได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ โดยจะมีการออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นเดือนหนึ่งเนี่ยออก 4-5 ครั้งเลยทีเดียวนะ ใครชอบลุ้นเนี่ยก็เตรียมตัวซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับรางวัลที่ 1 จะเป็นเงินจำนวน 1 ล้านบาท 5 รางวัลนะคะ รางวัลที่ 2 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัลค่ะ ผู้ที่ถูกรางวัลก็สามารถถอนเงินรางวัลได้ทันทีนะคะ หากรางวัลออกไม่ครบก็ให้ทบไปงวดต่อไปนะคะ และไม่ว่าเราจะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลค่ะ เงินที่ซื้อสลากทุกบาทจะถูกเก็บไว้ในบัญชีเงินออมของแต่ละบุคคลผ่านกอช.นะคะ และจะสามารถถอนคืนได้ตอนอายุ 60 ปี เพื่อการออมทรัพย์รองรับการเกษียณนะคะ เงินในบัญชีนั้นยังได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนตลอดเวลาก่อนเกษียณผ่านกอช.ด้วยนะคะ โดยที่หวยเกษียณเนี่ยจะเป็นหวยที่ซื้อไปแล้วเงินไม่หายไปไหนนะคะ แล้วก็ไม่มีวันถูกกินด้วย ซื้อมากได้ลุ้นมากได้ออมมากไปด้วยนะคะ มีเงินเก็บมากในยามเกษียณค่ะ แล้วก็ลุ้นได้ 3 เด้งเลยนะคะ ลุ้นเงินล้านนะคะ แล้วก็ได้ออมทุกบาททุกสตางค์ แล้วยังได้ผลตอบแทนจากการลงทุนของกอช.อีกด้วยนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะเข้าสู่การแก้ไขพระราชบัญญัติกอช.นะคะ ก็จะเร่งให้เร็วที่สุด และจะมารายงานความคืบหน้าต่อไปนะทุกคน มาอัปเดตให้บ้านไหนนะคะที่ชอบออมชอบซื้อสลาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสลากนะคะที่ให้ผลตอบแทนเราอย่างดีเลยทีเดียวนะทุกคน คุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนเงินไม่หายไปไหนนะคะ พร้อมกับลุ้นรางวัลอีกด้วยนะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากบอกต่อฝากกดแชร์นะคะ กดติดตามกันไว้เลย มีข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆแชร์ให้ฟังตลอดนะคะ กดติดตามกันแล้วเนี่ยระบบจะได้แจ้งเตือนให้กับทุกคนได้ทราบนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมา แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ